โอเคนะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับโอเควันนี้เราก็มาอยู่กับนายเอกคนเดิมนะวันนี้ก็อยู่กับ ช่วงวงจร redstone นะฮะ trick Minecraft นั่นเองนะตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน สองจุดสี่จุดศูนย์ Alpha เบเอเบเบต้า Alpha นะครับโอเคมา นี่ฮะวงจรนี้ครับ ผมคิดมาแบบอุตส่าห์ไปคิดในคอมเลยเนี่ย อุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ทุบทุบทุบอันนี้ไม่เกี่ยว โอเค นะฮะ วงจรง่ายๆก็แค่ใช้ hopper นะครับผมโอเค ใช้ chest hopper dropper แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้แล้วก็ใช้ ดิฟเอริสเอ redstone comparator แล้วก็ dispenser นะครับผม แล้วก็ redstone torch แล้วก็ แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมาก วิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูสดๆเลยนะครับผมโอเคมา สิ่งที่ผมบอกไปใช่ไหม ใช้ redstone แล้วก็ dropper ใช่ไหม แล้วก็ redstone comparator แล้วก็ รีเฟนไอ้ redstone redstone อะไรวะ dispenser โอเคใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืม ลืมไปได้ไงวะโอ้ โอเคแล้วก็บอกอะไรก็ได้นะครับผม chest chest นี่ยังไม่ต้องนะ โอเคขั้นแรกฮะให้คุณกดนั่ง นะครับให้นั่งแบบย่อให้ย่อโอเคป่ะ แบบให้มันแอนตูดอะโอเค ก็ต่อขึ้นไปครับสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามใจคุณนะฮะ โอ้ยจะเลยไอ้แบบ โอเคจะสูงเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเอาเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดอืมอืม ปวดหัวเลย เดี๋ยวผมจะเล่นคลิปไปแล้วกันนะครับ โอเค ถึงเอ้ยสูงแค่นี้เลยครับป่ะ แล้วคุณก็ลงไปครับ เอา redstone comparator วางตรงนี้ครับ แล้วก็ dispenser วางตรงนี้ แล้วก็ redstone เนี่ยวางไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ฮะให้เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วคุณก็มาวางบล็อกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เอา redstone torch เนี่ย วางไว้ตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมีเสียงติ๊ก อ่าโอเคแล้วคุณก็ต่อมาเอาเหี้ยไม่ใช่ตรงนี้ อุ้ย มันจะแหลกไปไหน สัตว์เอ้ย อืมฮึ โอเคช่างแม่ง มันจะแหลกไปไหนเนี่ยโอ้ น่ารำคาญ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ มาต่อกันเลย โอเค ให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลอง แล้วคุณก็ นี่ครับ เอาใส่ขึ้นไปแบบนี้ฮะ อุ้ยเหี้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะ โอเค อะไรประมาณนี้ ไอ้ตัวนั้นไม่เกี่ยวนะ โอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย โอเค ใส่แบบนี้ครับ ใส่แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆฮะ ทำไปเรื่อยจนกว่าจะถึงบนสุดนะฮะ อะไรมันหนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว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  โอเค โดนละ ในคอมมันสร้างง่ายกว่าในนี้ โอเค อะไรประมาณนี้ครับ ห้ามให้ redstone เกินขึ้นมาแบบนี้นะ ไม่ได้เนี่ย มันจะ hopper อยู่ทำงานเนี่ย ห้ามแบบ ห้าม ห้ามเกินนะ ห้ามเกินนะ ถ้ามันเกินคุณก็ต่อแบบ ถ้ามันเกินแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดู ถ้ามันเกินแบบเนี้ย คุณก็แค่ คุณขี้เกียจทุบแล้วใช่ไหม คุณมัน มัน มัน มันพอดี มันพอดีกับความสูงอะ คุณก็แค่วาง วางไอ้นี้ครับ วาง dropper อุ้ยเหี้ยเอ้ย ลงไปดิ โอ้ วางแบบนี้ฮะ แล้วก็เอามาปิดแบบนี้ ปิด แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกชั้น โอเค อะไรประมาณนี้ นะฮะ แล้วคุณก็ เอา hopper เนี่ยฮะ แบบนี้ สมมติว่าคุณอยู่ใน โอ้ย โอ้ย ช่างแม่ง สมมติว่าคุณ สมมติว่าคุณอยู่ในเหมืองใช่ไหม แบบคุณจะส่งแร่ขึ้นไปในบ้านคุณน่ะ เออ อะไรประมาณนั้นแน่ โอเค โอเค นะฮะ เราก็มาทดสอบวงจรนะครับผม ก็เอา เอา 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 นี่ชุดเกราะ โอ้โห ส่งรัวๆ นี่จะรัวไปไหน เออเว้ย ลืมปรับ กำโทษ โอเค ปรับเป็นระดับสี่นะฮะ อุ๊ย โอ้ย เกลียดกับการแหลกมาก ว่างๆกูจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย ลมเสียในกับการ เนี่ย ใส่เข้าไปครับ มันก็จะทำงานแบบนี้ มันก็จะเด้งเด้งเด้งขึ้นไป แล้วก็นี่ครับ มันจะมาผุดอีบนนี้นะฮะ โอ๊ย จะแหลกไปไหนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ แหลก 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 แหลกมาก แหลกมาก บอกตรงๆว่าแหลกมาก โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ขอให้สร้างเสร็จก่อนเถอะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ ตอนนี้เราก็วางเชสตรงนี้นะฮะให้ห่างมาสองบล็อก นะครับผมแล้วก็กดนั่งนะฮะแล้วก็กดเนี่ยกระโดด กระโดดแล้วก็วางวางวาง วางแบบ อุ้ยสูงเกินไปว่ะ อ่าอยู่ไหน อยู่ไหนโอเคอีกบล็อกหนึ่ง อะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่ อีกบล็อก โอ๊ยอืมอืมปวดหัวเลย อะไรวะติดอะไร โอเคอะไรประมาณนี้นะครับกดกดหนังที แน่ เสร็จแล้วครับ เนี่ยแต่คุณจะเห็นตูด hopper เนี่ยมันทิ่มแทงกันใช่ปะ แบบขุดทองเออขุดทองอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเค มันก็จะต่อมาอันนี้ครับ ให้มันเชื่อมต่อกันนะฮะหรือคุณจะสร้างข้างบนก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมผมจะสร้างข้างล่างก็แล้วกัน นะคุณก็กด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย กำผิด โอเค เสียงไม่มีแบบนี้ดิไม่แหลกอะ เนี่ยคุณก็มาดูในกล่องครับเนี่ยมันก็จะส่งมาเรื่อยๆเนี่ยเนี่ย นะครับ รู้ว่านี่คือเมืองนะอีตรงนี้อยู่ข้างบนสมมติว่านี่อีนี่ตรงนี้อยู่ข้างบนนะครับผมตรงนี้เป็นเมืองใช่ปะแบบคุณคุณ redstone ได้ใส่เข้าไป ทำการใส่เข้าไปเลยครับอือหือมันก็ใส่ขุดเหล็กได้ก็ขุดคุณก็ใส่เข้าไปครับ เนี่ยมันก็จะส่งมาตรงนี้หมด นะครับผม มันก็จะทำการส่งมาอีตรงนี้หมดเลยนะครับ หรือคุณอยากให้เร็วอีกหน่อยเนี่ย เดี๋ยวนะ อีกนิดโอเค มันก็จะเร็วไปสักระยะ เนี่ยมันก็จะเร็วไปสักระยะหนึ่งนะฮะ ปรับเป็นหนึ่งไม่ได้นะเครื่องจะแหลก แหลกแบบอื้อหือค้างเลยทีเดียวนะครับผมโอเคอะ อุ้ยอุ้ยแค่นี้ก็แหลกแล้วน้องโอ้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 แค่นี้ก็แหลกแล้วแค่นี้ก็แหลกแล้ว โอเคแล้วผมจะทำการปิดไปก่อนนะมันมันแหลกมาก กดแหลกโอเค ก็ปิดไปก่อนนะฮะ หรือคุณจะปิดแบบอีกอย่างก็ได้นะ ปิดแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหา โอเคมาวางอันนี้ให้มาคุณก็หา คันโยก คันโยกโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอา redstone มาวางคืนแป๊บ คันโยกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมคันโยกก่อนโอเค ก็ อะไรประมาณนี้ปิดนะครับผม มันก็จะปิดอัตโนมัติ มันก็จะปิดเลยทุกอย่างทุกอย่างอยู่ทำงานนะครับผมโอเค นะหรือว่าคุณจะเอามาอออีตรงนี้ก็ได้นะ เออเว้ยเอาอไอ้ตรงนี้ดีกว่า เนี่ยคุณก็ เนี่ยครับทำแบบนี้ปิดอืมปิดไป ลองส่งอีกลองส่งอีกหน่อย โอเค มันก็จะมาออยตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะไม่ส่งเข้ากล่องนะดู มันก็จะไม่ส่งเข้ากล่องนะฮะ มันจะมาออยตรงนี้หมดเลย แน่ โอเค แบบคุณแร่พอแร่หมดแล้วปิด ปิดนะฮะแล้วคุณก็เปิด เนี่ยแร่มันก็จะค่อยๆเข้าไปในกล่องนะครับผม นี่ อะไรประมาณนี้นะฮะก็สำหรับ A คุง ซี เอส วันนี้นะฮะโอ้ยลืมรีวิวอีกอันหนึ่ง เออวงจรนี้ก็ง่ายๆอุ้ยอู้แหลกแหลก แหลกเลยทีเดียว โอเควงจรนี้ก็ง่ายๆนะฮะก็ เอาเสื้อผ้าใส่ไป ใส่ไป ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ดาบ ดาบดาบดาบ อันนี้มีอะไรบ้าง มีชุดเกราะ มีหมวก มีกางเกงขาดรองเท้ากระดาบครับ เอาดาบมาก่อนก็แล้วกัน ดาบหาง่ายสุด โอเค ดาบแล้วก็รองเท้า รองเท้าอุ้ยเหี้ย รองเท้าโอเคได้แล้ว อืม ใส่ดาบไปครับดาบนี่แนะนำเนี่ยอย่าไว้อย่าเอาไปไว้ตรงอีนั่นนะฮะ อย่าไปไว้ตรงแบบขอบๆนะมันอาจจะกระเด็นนะฮะโอเคเสร็จแล้วครับ แล้วก็ปรับเป็น ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะใช่ไหมโอเคผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะครับแล้วคุณก็เดิน อู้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 แหลกแหลกแหลก โอ้ย เกลียดมากกับการแหลก โอเคคุณแค่เดินไป โอ้ย แหลกทำควยอะไรเนี่ย โอเคคุณก็ไปเอาดาบโอเคมันก็จะใส่ชุดให้นะฮะ อะไรวะอยากใส่ชุดอยากใส่ชุดเหรอวะ ฮะต่อยกันสักทีไหม สัตว์ กลับมาทำเฮียอะไร โอเคมันก็จะมีอีชุดย้อมสีนะก็แค่เอา อ่าชุดหนังนะไปย้อม สีนะฮะผมโอเค สำหรับเอคงวันนี้กับวงจรทื่อๆ ทื่อๆเฮียๆและเอ่อโคตรแหลกนะฮะผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ